คุณประภาดานะคะ อยากให้น้องพูดเยอะกว่านี้ค่ะ น้องไม่ค่อยอยากให้แม่สอนพูดเลย พอสอนน้องพูดน้องก็จะยิ้ม น่าจะแบบว่า คือสอนพูดแล้วยิ้มเนี่ยยังถือว่าเป็นเด็กใจดีนะ เป็นเด็กใจดีน่ารักเนาะ ยังอารมณ์ดี บางครั้งเรื่องที่ตัวเองทำไม่ได้อยากทำ แต่ว่าเด็กบางคนก็จะเดินหนีไปเลยนะคะ อืม เราก็แบบว่า อืม มันยากใช่ไหมล่ะ อะไรอย่างเงี้ย อ้อ ทำทีละน้อยๆก็ได้นะคะ อย่างน้องเริ่มพูดได้เป็นคำแล้วใช่ไหมคะ หนึ่งคำแล้วใช่ไหมคะ อ่า ถ้าสามคำ สี่คำมาต่อกันไม่เป็น จะไม่เป็นคำเลย ฟังไม่รู้เรื่องเลยนะคะ เราก็อาจจะเอาทีละสองคำนะคะ อย่างประโยคนึง จะไปเที่ยวเซเว่น อาจจะไปเที่ยว จะไปเซเว่นนะคะ จะไปเซเว่นนะคะ แต่น้องไม่ได้เลย น้องได้เว่นข้างหลังอันเดียวนะคะ เราก็ให้ทีละคำ จะไปเซเว่นนะคะ อีกอย่างสำคัญคือ สำคัญคืออะไรคะ ถ้าความรู้สึกไม่ได้นะคะ ไม่สนุกนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่ชอบ นี่เขาไม่อยากพูดตามเราหรอกนะคะ เราต้องพูดจาก เอ่อ การ์ตูนบ้าง นิทานบ้างนะคะ เอ่อ ของเล่นบ้าง สิ่งที่ชอบบ้าง สิ่งที่อยากไปบ้าง อุ๊ย วันนี้จะไปไหนกันดีนะ ไปเซเว่นหรือไปสนามเด็กเล่นดีล่ะ อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเป็นประโยคคำถามที่ได้รับคำตอบนะคะ เราก็อาจช้าลงสักนิด เผื่อเวลาสักหน่อยนะคะ เผื่อเวลาในการคุยกัน ในการโต้ตอบกัน กิจกรรมทั้งวันเนี่ยสามารถมีการโต้ตอบพูดคุยสอบถาม หรือกระตุ้นพัฒนาการเด็กได้นะคะ ลองดูนะคะ
Okay, okay, okay.
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตา ทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ ไลน์ แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ